สูงวัยใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุข พี่เองเดินทางมาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือความสุข ในวันที่อายุเริ่มมากขึ้นเนี่ย เวลาชีวิตก็เหลือน้อยลง เราจะได้เรียนรู้ว่าควรจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรและกับใคร อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากเที่ยวที่ไหนก็ไป ไปตอนที่ร่างกายมันยังไหว พึ่งพาตัวเองได้สบายๆ ยังสนุกกับการทำงานอยู่ ยังหาเงินได้อีกมาก เวลาในชีวิตของพี่ยังทำอะไรที่มีประโยชน์ได้อีกเยอะ บั้นปลายชีวิตของผู้สูงวัยเนี่ยจะมีความสุขได้ต้องคิดแบบนี้ อย่าไปฝากชีวิตไว้กับลูกหลาน เพราะไม่มีใครที่เขาจะดูแลเราได้ตลอดไป เราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีคุณภาพ คิดเสมอว่าตัวเรามีคุณค่า อย่าไปกังวลใจเรื่องลูกหลาน ปล่อยวางบ้าง เชื่อใจพวกเขา ปล่อยให้เขาจัดการปัญหาชีวิตของเขาเอง เมื่อถึงวันที่เราไม่ได้อยู่แก้ปัญหาให้เนี่ย ลูกหลานเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง ต่อให้รักลูกมากแค่ไหน เลี้ยงดูเขามาดียังไง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องได้อะไรตอบแทน เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำ แม้แต่การที่เราเคยช่วยเหลือใครไว้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปทวงบุญคุณใคร ต้องใจกว้างแล้วก็ทำด้วยความเต็มใจ อายุปูนนี้แล้ว ผ่านอะไรมาเยอะแยะ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี เวลาเนี่ยมันนับถอยหลังแล้ว ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันมีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำซะ อะไรที่มันรู้สึกแย่เนี่ยก็ทิ้งมันไปให้หมด เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆก็พอ อายุที่เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องมาพร้อมกับมุมมองที่ดีขึ้นด้วย ลองเปิดใจทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง แล้วก็อย่าขี้เหนียวกับตัวเอง เงินที่หามาทั้งชีวิตเนี่ยก็เอาออกมาใช้ตอนนี้แหละ เพราะถ้าเราจากโลกนี้ไปเนี่ย มันก็เอาไปไม่ได้สักบาท ในโลกแห่งความรัก มันก็ไม่มีใครผิดต่อใคร มีแค่ใครที่ไม่รู้จักถนอมใครแค่นั้น ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงาม ทุกความรักที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่สักวันเนี่ยมันก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าบั้นปลายของชีวิตเราเนี่ยจะจบลงเมื่อไหร่ จะดีกว่าไหม ถ้าระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยความสุข